เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง สรยุทธแชร์เองความจริงข่าวสะเทือนใจหาดใหญ่ สรยุทธ สุทัศนจินดา พิธีกรผู้ประกาศข่าวคนดังแชร์โพสต์ของเพจดังดราม่าแอดดิก พร้อมแคปชั่นที่อ่านแล้วจุกอกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เรื่องของเรื่องคือก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเน็ตว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่มีคนไข้เสียชีวิตรวดเดียว หนึ่งร้อย ศพ เล่นเอาชาวเน็ตแตกตื่นกันยกใหญ่ แต่ล่าสุดดราม่าแอดดิกออกมาเบรกหัวทิ่มเผยความจริงที่พีคกว่าเดิมไม่ใช่ หนึ่งร้อย ศพ แต่เป็น แปดสิบ ศพ และที่สำคัญคือไม่ใช่คนไข้ที่ตายในโรงพยาบาลทั้งหมด แต่เป็นร่างผู้เสียชีวิตที่พบทั่วเมืองหาดใหญ่ แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยลำเลียงมารวมไว้ที่นี่ต่างหาก สรุปคือสถานการณ์น้ำท่วม สรุปคือสถานการณ์จริงน่าห่วงและหดหู่กว่าข่าวลือไปอีก อ่านจบแล้วส่งกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่ด่วนๆ เลยทุกคนแข็งใจไว้นะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ